สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 จัดโครงการพัฒนาระบบและขยายผลการจัดเมนูอาหารกลางวัน เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2559 ณ ห้องประชุมมะขามหวาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 นายประธานหาดยาว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 เป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการพัฒนาระบบและขยายผลการจัดเมนูอาหารกลางวัน ตามโปรแกรม Thai School Lunch ทั้งนี้สืบเนื่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขานุการคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ในโรงเรียนประถมศึกษา จัดสรรเงินดอกผลกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา จัดอบรมผู้รับผิดชอบงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ของกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา ในการแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการลดลง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 จึงได้ดำเนินการฝึกอบรมโครงการพัฒนาระบบและขยายผลการจัดเมนูอาหารกลางวันตามโปรแกรม Thai School Lunch ขึ้นในวันที่ 30 กรกฎาคม 2559 ณ ห้องประชุมมะขามหวาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 โดยมีครูผู้รับผิดชอบงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนจำนวน 151 คนเข้าร่วมรับการฝึกอบรม